有我这潇洒俏才的啷个里个啷啷啷啷个里个啷啷，<Enjoy> <laughs> 开不开？我不要开的这个吧，怎 <laughs> 都没开口？好的好的好的。好的好的 หนึ่งรอี่หนึ่งร้อยสี่ใช่ใช่สบดีไหมสบายดีไงสไงสบายดีสบายดายดีสบายดีสบายดีส 1.8 kilo is 104 yuan. <laughs> oh, is it delicious? Mm, yes, really, really delicious. Yeah, amazing. <laughs> we'll Enjoy eating. Yes, thank oh, you. Okay. Bye bye. bye, -bye. เอาไว้ก่อนนะขอที่วันนี้ไม่เอาละเรื่องราวเอาคืนไว้ก่อนนะไว้รอให้ถึงเมื่อวันพระวันพระไม่ได้มีหนเดียวเข้าอันสาไม่ได้มีหนเดียวออกอันสาไม่ได้มีหนเดียววันวาเลนท้ายไม่ได้มีหนเดียวถ้าอยากจะรักกับพี่รอหน่อยคนดีคอยท่าพี่กลับมาหาคนนั้นมีทองมากมายฟ้ตาไม่ย้ายไม่ดูถูกรับเกิดคนนี้ไว้เป็นลูกจะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลังใหญ่เอาวะเอาวะเอาวะ ต้องใช้เวลาชัดก่อนทำบุญกันไว้คงไม่นิไปไกลาตาม uh, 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 ีจะกล uh, uh, ับมาหายสามปี พี่มันจนนะไม่อยากรักใครเป็นภาระไว้รอให้พี่รวยก่อนนะกันพระไม่ได้มีคนเดียวอหมะพันสามไม่ได้มีคนเดียวเขา้าพันสามไม่ได้มีคนเดียววันวาเลนนท้าไม่ได้มีคนเดียวฉันอยากจะรัก,กพี่รอหน่อยคนดีคอยทาพี่กลับมาหาเพราะเงินทองมากมายพอตาไม่ย้ายไม่ดูถูกรับเกยคนนี้ไว้เป็นลูกจะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลังใหญ่เอามาเอามาเอา,เอา,เอา,เอา 榴莲好，哎嗨，<laughs> 你喜欢吃榴莲吗？我喜欢啊。然后泰国榴莲的话，我知道好几种，有青泥、甘瑶、甲仑，然后还有我最喜欢的金枕头榴莲。哇，今天我有金枕头榴莲给你吃。哇，给我的吗？嗯，太好了，今天有口福啦、啊！哇，哈哈，嗯，香味四溢。 迫不及待要尝一尝了，因为我比较喜欢吃这种脆脆的口感，所以我嗯，更多的时候都会去买金枕榴莲，很棒。Oh, oh, oh, hi sala 死了！I'm waiting、oh, for you <really? S 3> <laughs>。Yeah. Uh, in you have you ever eaten durian? No, I d i d a t Oh, in your country, no this h food? No, we don't have it. s Oh. this have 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 this a Tidy, tidy, Thái... oh, thank you very much. This, this wow one. <laughs> have one, two, three, yeah, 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 Oh <laughs> wow. That's yeah. Great. Yeah. Wow. <laughs> yeah. Oh yeah, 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 Uh, enjoy eating. Oh, thank you, thank you. Bye bye. Bye bye. <laughs> thank you.